ประเทศข้างบ้านเหมือนกับจะซ่อมแซมอะไรเองก็ไม่เป็น ล่าสุดได้มีการเปิดเผยจากกระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์ที่มีการจัดพิธีถวายพระพรระหว่างการบรรจุและขนส่งรูปปั้นทองสำริดพระนารายณ์จากเมืองแม่บนประเทศกัมพูชาเพื่อส่งไปซ่อมแซมในประเทศฝรั่งเศส โดยเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกัมพูชากระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์ได้จัดพิธีเชิญพระสงฆ์พรมน้ำมนต์ระหว่างบรรจุและขนย้ายพระนารายณ์จากวัดแม่บอนเพื่อส่งไปอนุรักษ์ซ่อมแซมและวิเคราะห์งานวิจัยในประเทศฝรั่งเศส โดยดอกเตอร์เพียงสโกนา รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์ได้เป็นประธานในพิธีให้นายฟาบริสเอเตียน รองหัวหน้าคณะผู้แทนสถานเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศกัมพูชานายจาเอล อูเบโช ผู้แทน และยานิกลินส์ ผู้อำนวยการฝ่ายพิพิธภัณฑ์ศิลปะแห่งชาติ และเอลกาเซลเตอร์ โลกชุมเทียบ ผู้แทนกระทรวงและสถาบันที่เกี่ยวข้อง ในการส่งรูปปั้นทองสำริดอันงดงาม โดยเป็นหนึ่งในโครงการความร่วมมือทางวิทยาศาสตร์ และทางเทคนิค ระหว่างประเทศฝรั่งเศสและกัมพูชา โดยมีการตกลงกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่ว่าถูกเลื่อนออกไปเพราะว่าจริงๆจะส่งไปซ่อมแซมตั้งแต่ก่อนหน้านี้ แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด ก็เลยยังไม่ได้มีการส่งมอบตามกำหนด โดยโครงการนี้จะมีการซ่อมแซม อนุรักษ์ และเป็นการวิเคราะห์องค์ประกอบของรูปปั้นพระนารายณ์ที่มิวเซียมของฝรั่งเศส โดยมีการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคนิคอันชาญฉลาดของการแกะสลักโลหะขนาดใหญ่ในอารยธรรมเขมรในสมัยอังกอร์ โดยว่ากันว่าผลการศึกษาในครั้งนี้จะมีการเผยแพร่อย่างกว้างขวางเพื่อแบ่งปันประสบการณ์และความสามารถด้านงานโลหะในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ นอกเหนือจากการวิเคราะห์ทางด้านเทคนิค ทีมงานจะพยายามประกอบชิ้นส่วนทั้งหมด สามสิบเก้า ชิ้นที่มีการแยกออกจากกัน โดยมีระยะเวลาเก่าแก่กว่า หนึ่งพัน ปี และจะมีการเตรียมประกอบชิ้นส่วน สาม มิติ เพื่อระบุตำแหน่งของชิ้นส่วนต่างๆ โดยคาดว่าหลังจากเสร็จสิ้นโครงการอนุรักษ์และวิเคราะห์นี้ ประติมากรรมที่สวยงามจะถูกจัดแสดงในนิทรรศการแบบชั่วคราวที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะเอเชียนจิม โดยนิทรรศการนี้จะมีรูปปั้นทองสำริดอีก หนึ่งร้อยยี่สิบหก รูปที่ยืมมาจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกัมพูชา และจะมีการจัดแสดงนิทรรศการชั่วคราวเกี่ยวกับยุคสำริดของนครวัด เป็นศิลปะแห่งเทพที่จะมีการจัดขึ้นที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติราศีเมถุนในช่วงครึ่งหลังของปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะมีการจัดแสดงการพัฒนาทางด้านเทคนิคของงานโลหะในอารยธรรมเขมร ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ จนถึงยุคหลังนครวัด หลังจากที่นิทรรศการชั่วคราวได้จัดขึ้นที่พิพิธภัณฑ์จิม รูปปั้นนี้จะส่งไปยังสถานที่อีกสามแห่งในประเทศสหรัฐอเมริกา โดยการจัดแสดงรูปปั้นพระนารายณ์เป็นของศาสนาฮินดูในเขมรในสมัยอังกอร์ เปรียบเสมือนการนำอัจฉริยภาพที่เป็นเอกลักษณ์ของเทคนิคงานโลหะเขมรไปสู่เวทีระดับนานาชาติ เพื่อประโยชน์ของสาธารณชน ให้มีความเข้าใจถึงความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมเขมรในสมัยโบราณ โดยมีผู้มาวิเคราะห์นะคะ ว่าสาเหตุที่ชาวกัมพูชาไม่ซ่อมเอง เพราะว่าเหตุผลง่ายๆที่อาจจะพอเข้าใจได้ คือ หนึ่ง อาจจะไม่เคยเป็นผู้สร้างประติมากรรมนี้ อาจจะได้มาด้วยเหตุผลบางอย่าง หรือว่า สอง อาจจะไม่มีความรู้และความสามารถในการบูรณะรักษา ซึ่งแตกต่างจากคนไทย สิ่งใดก็ตามที่คนไทยสร้าง คนไทยก็จะมีผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญในแขนงนั้นโดยเฉพาะ แม้จะเป็นคนประเทศอื่น ก็ไม่สามารถบูรณะได้ดีเท่ากับคนไทย เพราะคนไทยนั้นไม่ลืมบุญคุณของบรรพบุรุษ และมีรากเหง้าวัฒนธรรมต่างๆเป็นของตัวเอง บางคนก็วิเคราะห์ว่าเป็นเรื่องธรรมดา เนื่องจากในสมัยก่อน ชาวเขมรทำงานแบกอิฐแบกปูน และก็ปรับหน้าดิน การซ่อมแซมนั้นไม่สามารถทำอะไรได้เอง เนื่องจากไม่ใช่เจ้าของวัฒนธรรม ไปออกแบบงานวิศวกรรมและโครงสร้าง จะให้ทำแบบนั้นก็คงจะทำไม่ได้ เนื่องจากในอดีตก็มีการปรากฏออกมาแล้วว่าเป็นเพียงทาสชนชั้นแรงงานเท่านั้นบางคอมเมนต์ก็บอกว่าก่อนหน้านี้เวลามีปัญหาในการซ่อมแซมและบูรณะต่างๆ ก็จะให้ทางอินเดียมาช่วย แต่ว่าช่วงหลังคงจะไม่กล้าให้อินเดียมาช่วยแล้ว เพราะว่าอินเดียนั้นแฉกลับ หลังจากการบูรณะจากชาวอินเดีย คนเขมรพยายามเลียนแบบและทำการซ่อมเอง แต่ว่าเรียนทางลัด จนมีครีเอเตอร์ชาวอินเดียหลายๆคน ตั้งข้อสงสัยว่าวัฒนธรรมแบบนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงหรือไม่ ขนาดการแกะสลักในอังกอร์วัดก็ยังไม่สามารถซ่อมแซมได้ บางคอมเมนต์ก็มาวิเคราะห์ค่ะ บอกว่าดีแล้วที่ส่งไปให้ฝรั่งเศส ถ้าหากว่าชาวกัมพูชาซ่อมเอง พระนารายณ์อาจจะอวตารเป็นอย่างอื่นก็ได้ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าช่างสิบหมู่คงจะไม่มี กรมศิลป์ไทยก็เคยไปช่วยฟื้นฟูวัฒนธรรมแล้ว แต่คงจะไม่มีผู้สานต่อองค์ความรู้ ขนาดปราสาทพนมรุ้งที่เป็นเพียงกองหิน ไทยยังสามารถบูรณะขึ้นมาใหม่ จนสวยงาม แต่ว่ารูปประติมากรรมแสดงว่าไม่มีความสามารถจริงๆ จึงต้องข้ามน้ำข้ามทะเลส่งไปให้ฝรั่งเศสนำซ่อมแซมแทน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าพระนารายณ์เป็นเทพในศาสนาฮินดู ซึ่งฮินดูเป็นศาสนาของชาวอินเดีย คนเขมรอยู่ในวรรณะแรงงาน หรือไม่มีวรรณะ เป็นบันทึกของโจต้ากวน ที่บันทึกไว้ว่าคนพื้นเมืองเขมรทั้งชายและหญิง มีเพียงผ้าทอเนื้อหยาบ และเมื่อผ้าขาดก็ต้องจ้างชาวเสียมให้ช่วยปะชุนให้ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฝรั่งเศสน่าจะทำการศึกษา และอาจจะทำให้เก่าแก่กว่ารูปปั้นของโกลเด้นบอยที่ไทยกำลังจะได้กลับคืนมาจากอเมริกา อาจจะร่วมมือกันกับกัมพูชาก็ได้ บางคอมเมนต์ก็บอกแอบเอะใจเหมือนกันนะ ไม่แน่ใจว่ากัมพูชาจะส่งไปซ่อม หรือว่าส่งไปบรรณาการให้ฝรั่งเศสก็ไม่รู้ อาจจะต้องรอดูกันต่อไป บางคอมเมนต์บอกว่าฝีมือของชาวเขมรนี่เน้นงานแบกหาม งานฝีมือนั้นคงจะไม่ถนัด ก็เลยต้องส่งไปให้พี่ฝรั่งเศสช่วย งานศิลปะหากไม่ได้สร้างเองและไม่ได้มีการอนุรักษ์วัฒนธรรมเดิม ก็คงจะไม่สามารถซ่อมอะไรได้เป็น เพราะไม่ใช่คนสร้าง ก็คงไม่มีความรู้ในการซ่อมแซม บางคอมเมนต์บอกว่าจริงๆ ถ้าสร้างมาเอง ก็น่าจะบูรณะเป็น ทำไมถึงจะต้องส่งไปให้ฝรั่งเศสด้วย สมบัติของชาติตัวเองทำไมถึงซ่อมไม่ได้ นับประสาอะไรที่เห็นในปัจจุบันที่พยายามเคลมทุกๆอย่าง ก็เพราะว่าเหตุผลแบบนี้นั่นไง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าคิดวิเคราะห์ดู การส่งไปซ่อมได้ข่าวว่าฝรั่งเศสนั้น ส่งหนังสือมาหาช่างที่ประเทศไทยกับอินเดียให้ไปช่วยซ่อม โดยมีบางคนวิเคราะห์ในมุมมองของคนนอก มองว่าเป็นการหารายได้เข้าประเทศ เหมือนกับเป็นสัญญาการเช่าทรัพย์สิน โดยอ้างว่านำไปซ่อม ซึ่งอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าขายวัตถุโบราณ แต่ว่าใช้งานวิจัยเอามาอ้าง สุดท้ายจะได้คืนหรือไม่ได้คืน ก็จะต้องติดตามกันต่อไป เนื่องจากว่ากัมพูชานั้นไม่ค่อยมีความรู้ด้านโบราณวัตถุ เพราะว่าไม่ใช่เจ้าของวัฒนธรรมเก่าแก่